สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mercedes-Benz ตัวนี้เป็น C180 ปี 1995 นะครับ เครื่องสมบูรณ์แน่นแรงดี เกียร์ออโต้สมบูรณ์ไม่มีสะดุด รถใช้น้ำมันล้วนครับ ช่วงล่างแน่นนุ่ม แม็กขอบ 18 หน้าตื้นหลังลึกอย่างดี เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ภายในลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอลเย็นทั้งคัน รถพร้อมใช้งาน ดูรถได้ที่บางแคกรุงเทพมหานคร ท่านใดที่สนใจมองหารถรุ่นนี้อยู่ ราคาเพียง 78,000 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ